สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มไอเทมสีขาวหรือว่าไอเทม base เพื่อเอาไปขายให้กับสายกาชานะครับทุกคน หรือเพื่อนๆจะฟาร์มเพื่อเอามาสุ่มกาชาเองก็ได้นะ ซึ่งไอเทมสีขาวเนี่ยมันก็มีหลายประเภทเนาะที่ค่อนข้างมีราคานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยแนะนำไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะก็คือไม้กายสิทธิ์นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปขายโดยตรงได้เนาะก็มีบางคนที่เขาอาจจะลองเอาไปเสี่ยงดวงดูนะครับแล้วก็เอาไป craft ดูเนาะเผื่อว่าจะได้เป็นไม้กายสิทธิ์ระดับ Mirror Tier นะใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับทุกคนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่คนนิยมมากๆเลยก็คือเขาจะเอาไปสุ่มกาชากันนะก็จะมีอยู่ สอง ชิ้นนะครับก็คือ Sapphire Ring และก็สร้อย Stellar Amulet นั่นเองเนาะซึ่งทั้งสองแบบนี้จะต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับเลเวลเท่าไหร่เนี่ยไม่จำเป็นนะครับขอแค่เป็นสีขาวก็พอใช้ได้ทั้งหมดเลยเนาะก่อนหน้านี้จะมี Heavy Belt ด้วยนะครับที่เขาจะเอาไปสุ่มกาชาเพื่อลุ้นให้มันเป็นเข็มขัด Head Hunter เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจางหายไปแล้วนะครับแทบจะไม่มีคนใช้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยเนาะก็เลยเลิกนิยมไปแล้วนะครับแต่ก็ยังเอาไปขายได้อยู่แหละเพียงแต่ว่ามันราคาไม่ได้ดีมากแล้วนะครับทุกคนเติมเกม Path of Exile 2 เข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop สำหรับคนที่สงสัยนะว่ากาชามันคืออะไรนะครับก็คือการที่เราเอา Orb of Change นะครับผมมาลุ้นนะครับหรือว่าเอามากดใช้กับแหวนหรือว่าสร้อยพวกนี้นะครับเพื่อลุ้นให้มันกลายเป็นไอเทม unique นั่นเองเนาะซึ่งความสามารถของ Orb of Chance เนี่ยก็คือมันจะสุ่มนะครับอัปเกรดไอเทมธรรมดาเนาะหรือว่าไอเทมสีขาวเนี่ยให้มันกลายเป็นไอเทมระดับ unique นะครับหรือไอเทมสีส้มเนาะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือมันจะทำลายไปเลยนะครับทุกคนเอาง่ายๆว่ามีแค่ สอง ทางเท่านั้นก็คือไอเทมสีขาวเนี่ยหายไปเลยนะครับหรือถ้าดวงดีมันก็จะกลายเป็นไอเทม unique นั่นเองเนาะซึ่งในส่วนของ Sapphire Ring เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นแหวน Dream Fragment นะครับผมซึ่งแหวนนี้ขั้นต่ำเลยคือ แปดสิบ ดี วาย นะครับทุกคนอันนี้คือถูกที่สุดแล้วเนาะยิ่งเราได้เป็นออฟดีๆมาอีกเนี่ยหรือว่าตัวเลขสูงๆตัวเลขตันๆหน่อยมี หนึ่งร้อย ดี วาย บวกๆแน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของสร้อย Stellar Amulet เนาะถ้าโชคดีนะครับผมก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นสร้อย Atramentis Stellar Amulet ด้วยเนาะซึ่งตอนนี้ราคาคือแบบแรงมากนะครับขั้นต่ำก็ สองร้อยสี่สิบ ดี วาย นะอันนี้คือตัวเลขไม่ได้สูงแถมติดมนทินอีกนะซึ่งส่วนใหญ่เวลาที่เราจะเลือกซื้อสร้อยนี้เนี่ยเราก็จะซื้อแบบไม่มีมนทินกันเนาะซึ่งถ้ามันไม่มีมนทินนะขั้นต่ำตอนนี้ก็คือ สามร้อย ดี วาย นะครับทุกคนคือแบบแพงมากถ้าดวงดีดวงเฮงนะสุ่มกาชาออกมาแล้วกลายเป็นสร้อยเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับทุกคนกำไรแบบล้นๆเลยเนาะแล้วทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากจะสุ่มกาชาเองเนาะแต่ว่าเราอยากจะไปฟาร์มเอามาขายเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้ก็คือจะอิงราคาจากใน Discord ของ ที เอฟ ที นะครับทุกคนถ้าใครที่เข้าดิสนี้มาแล้วเนี่ยก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะจะอยู่ในหัวข้อ base นะครับผมอันนี้ก็คือเขาจะเอาไอเทม base เนาะหรือไอเทม ธรรมดาเนี่ยมาขายนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็น Sapphire Ring Stellar Amulet Bead Ring สีขาวนะครับผมหรือว่าไม้กายสิทธิ์นั่นเองเนาะก็มีขายกันเยอะมากนะครับเราก็มาเช็คราคาดูกันได้เนาะตอนนี้เนี่ยหกสิบ Sapphire Ring นะครับจะราคาอยู่ที่ สิบสอง ดี วาย นะครับอันนี้คือผมเลื่อนดูหลายคนแล้วตอนนี้ราคากลางจะอยู่ประมาณนี้เนาะจากนั้นในส่วนของ Stellar Amulet เนี่ยจะราคาแพงมากนะครับทุกคนตอนนี้ หกสิบ Stellar Amulet เนาะจะอยู่ที่ ห้าสิบสาม ดี วาย นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลือกซื้อดูเนาะบางคนเนี่ยเขาก็ขายราคาถูกก็มีนะครับแล้วทีนี้ถามว่าถ้าเราอยากจะไปฟาร์มไอเทมสีขาวพวกนี้มาขายบ้างเนี่ยเราจะไปหาฟาร์มได้จากไหนนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกตามตรงว่าผมก็ไม่รู้ trick ที่ชัดเจนนะครับว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาไปหาฟาร์มมาจากไหนเนาะทำไมถึงได้แบบเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคนอันนี้คือผมพยายามหาข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงหลายที่มากๆนะครับแต่ว่าไม่เจอนะครับไม่เจอแบบแหล่งที่มันฟาร์มได้เร็วจริงๆเนาะแต่ว่ามันมีอยู่แค่วิธีเดียวที่ผมพอจะนึกออกนะครับแล้วก็ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับก็คือการฟาร์มในแผนที่ทั่วไปนี่แหละที่เป็นมือ bleed นะครับผมโดยเราจะใช้ไอเทมพิเศษเพิ่มเติมอีก สอง ชิ้นนะครับผมนั่นก็คือแหวนอันนี้นะครับก็จะเป็นแหวนเวนเทอร์ซึ่งแหวนนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมี mod ลดระดับความหายากของไอเทมที่พบนะครับผมซึ่งมันลดอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มันมีเพิ่มด้วยด้านบนเนี่ย mod หลักของมันเนาะมันจะเป็นเพิ่ม เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับหมายความว่าเอามาหักลบกันแล้วเนี่ยแหวนวงนี้จะมีการลดระดับความหายากของไอเทมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับซึ่งพอผมเอามาใส่บวกกับเข็มขัดผมที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะผมก็จะมี mod ระดับความหายากของไอเทมที่ drop เนี่ยติดลบ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นั่นเองซึ่งถ้าผมใส่สองวงเข้าไปเนี่ยก็จะติดลบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับผมแต่ว่าผมขี้เกียจไปหาซื้อมานะครับก็เลยซื้อมาลอง test ดูแค่วงเดียวเนาะแต่ว่าผมลอง test วงเดียวที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผลลัพธ์ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็คือพอเรามีระดับความหายากของเราเนี่ยมันติดลบเนาะเวลาที่เราไปฟาร์มไอเทมนะครับเวลาที่ไอเทมมัน drop นะนะ tier ของไอเทมมันจะลดลงนะครับเอ่อเพิ่มระดับความหายากของไอเทมเนี่ยคือมันจะเป็นการอัพ tier ของไอเทมนะครับเวลามีไอเทม drop เนาะจะเป็นสกุลเงินเป็นอะไรก็ได้เวลาที่มัน drop ลงมาเนี่ยมันมีโอกาสที่ไอเทมชิ้นนั้น tier มันจะสูงขึ้นจากเดิมที่มันควรจะ drop เป็นสีขาวอย่างเงี้ยพอมัน drop มาปุ๊บมันอาจจะถูกอัพ tier ขึ้นไปเป็นระดับ magic หรือว่าเป็นระดับ rare ก็ได้นะครับผมยิ่งเรามีระดับความหายากของไอเทมที่ drop เยอะๆไอเทมระดับ rare หรือว่าไอเทม unique เนี่ยมันก็จะ drop เยอะมากๆเลยตามแผนที่ของเราเนาะเราแทบจะไม่เห็นพวกไอเทมสีขาวหรือว่าไอเทมสีม่วงเนี่ย drop ตามพื้นนะดังนั้นนะครับถ้าเรามองกลับกันเนาะเราทำให้ค่านี้เนี่ยมันติดลบเวลาที่ไอเทมมัน drop ลงมาแทนที่มันจะเป็นสีทองเนาะมันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นไอเทมระดับธรรมดาเนี่ยเยอะมากกว่าปกตินั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป้าหมายของเราเนาะเพราะว่าเราจะฟาร์มเป็นไอเทมสีขาวเราเลยต้องพยายามทำให้ไอเทมที่มัน drop มาเนี่ยเป็นสีขาวให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับแล้วทีนี้เวลาที่เราจะเลือกฟาร์มเนาะในแผนที่ปกติทั่วไปเนี่ยให้ฟาร์มเป็นมือ bleed นะครับผมเพราะว่ามือ bleed เนี่ยมันจะมีมอนเยอะเนาะก็มีโอกาสที่ไอเทมมันจะ drop เยอะและก็การทำ map เนี่ยผมแนะนำให้ ทำ map สำหรับฟาร์ม breed โดยเฉพาะนะครับก็คือไปหา Lost Tower พวกนี้เนี่ยเยอะๆนะครับทุกคนเอาสักสาม tower ขึ้นไปนะแล้วก็ใส่แท็บเล็ตเนาะเป็นเพิ่มจำนวนการ drop ไอเทมที่พบในด่านนะครับคือ mod เพิ่มจำนวนไอเทมที่พบในด่านเนี่ยมันจะทำให้ไอเทมมัน drop เยอะมากขึ้นไอเทม drop หลายชิ้นมากขึ้นนะครับสำหรับวิธีการทำ map แบบนี้แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปจุดฟาร์ม map breed นะครับคลิปนั้นผมอธิบายการทำ map breed เนี่ยไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆแล้วเนาะลองย้อนกลับไปดูกันได้ แล้วก็ลองเข้าไปฟาร์มดูนะครับทุกคนในด่านที่มันมีมือ breed เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ได้ลอง test ฟาร์มดูแล้วนะครับทุกคนผลสรุปออกมาแล้วก็คือค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับก็คือลงรอบนึงเนี่ยเราจะได้ไอเทมสีขาวมาแน่ๆนะครับแต่ว่าจะเป็นชิ้นไหนเนี่ยมันอีกเรื่องนึงเนาะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมี footage มาให้ดูด้วยนะครับซึ่งผมจะฟาร์มอยู่ทั้งหมด สาม รอบด้วยกันเนาะซึ่งรอบแรกเนี่ยผมก็จะ drop มาเป็นสร้อย Stellar Amulet เลยนะลงรอบแรกรอบเดียวนะครับ drop มาเลยหนึ่งเส้น แล้วก็รอบที่สองเนี่ยจะได้เป็นธนูแล้วก็ไม้กายสิทธิ์ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็พอลงไปฟาร์มในรอบที่สามเนาะผมก็จะได้มาเป็น Sapphire Ring นั่นเองนะครับทุกคนคือมันอาจจะไม่ได้การันตีว่าเราจะได้เป็นสร้อย Stellar Amulet เนาะแต่ว่าเราอาจจะได้เป็นไอเทมสีขาวชิ้นอื่นๆมาแน่นอนนะต่อหนึ่งรอบซึ่งถ้าเราเก็บสะสมไว้เยอะๆเนี่ยเราก็ไปขายได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ารอบไหนเราโชคดีได้เป็น Stellar Amulet มาสักหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งรอบอย่างเงี้ยแค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะครับทุกคนแล้วที่เหลือก็อยู่ที่ความขยันของเราเลยนะว่าเราจะขยันฟาร์มมากเท่าไหร่นะครับถ้าวันหนึ่งเราฟาร์มสัก สามสิบ รอบ สี่สิบ รอบหรือ หกสิบ รอบอะไรแบบเนี้ยก็มีโอกาสที่เราจะได้มาต่ำๆก็ ยี่สิบ เส้นเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะหรือถ้าใครมีวิธีการฟาร์มที่ดีกว่านี้เนี่ยก็แนะนำได้เลยนะครับใครที่รู้ trick แล้วก็อยากจะแชร์เนาะแบบไม่อยากจะหมกไว้คนเดียวเนาะก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันได้นะตรงนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนาะเท่าที่ผมรู้นะครับวิธีการฟาร์มที่น่าจะใช้งานได้แล้วก็เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยน่าจะมีแค่วิธีนี้นะครับผมก็คือพยายามทำให้ระดับความหายากของไอเทมเนี่ยมันติดลบเยอะๆนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้นะครับผมสมมุติว่าเราฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาหลายๆชิ้นแบบนี้เลยเพื่อนๆจะเอาไปขายต่อเลยก็ได้เนาะแต่สมมติว่าเพื่อนๆไม่ขายแล้วกันแล้วก็อยากจะลองมาสุ่มกาชาดูเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะอ่าเดี๋ยวผมขอลุยเลยแล้วกันนะครับทุกคนขอเริ่มที่เข็มขัดก่อนเลยนะครับลุ้นมาอันนี้คือไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือมันเกลือเนาะถ้าหายไปแบบนี้ก็คือไม่ติดนะครับถ้ามันติดเนี่ยมันจะมีไอเทมระดับ unique โผล่ขึ้นมาเลยนะครับโอเคหายไปหมดแล้วนะครับสำหรับเข็มขัดนะทีนี้มาลุ้นในส่วนของสร้อย Stellar เลยแล้วกันนะเพราะว่ามันมีแค่สี่ชิ้นนะครับน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากโอเคอันนี้ก็เกลือเช่นเดียวกันและก็สุดท้าย Sapphire Ring นะครับอันนี้มีประมาณแปดสิบวงนะก็มาลุ้นว่าในแปดสิบวงนี้ผมจะได้อะไรมาหรือเปล่าเนาะซึ่งตามปกติแล้วเวลาสุ่มกาชาแบบนี้เนี่ยโอกาสในการได้มันแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับทุกคนบางคนเนี่ยสุ่มไปแบบสามร้อย สี่ร้อยวงนะครับยังไม่ออกสร้อย แปดสิบ ดี วาย สักอันเลยก็มีเนาะบางคนเนี่ยสุ่มแค่หน้าเดียวนะครับประมาณร้อยวงอะไรแบบนี้ก็ได้มาแล้วเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะอ่ามันก็มีโอกาสเปลี่ยนเป็นแหวน unique แบบอื่นด้วยนะครับผมเห็นไหมเออผมก็ได้ unique แบบอื่นมาเยอะมากนะแต่ว่าไม่มีอันนี้อุ้ยอุ้ยอันนี้รัวๆเลยว่ะทุกคน <laughs> โผล่รัวจัดเลยนะครับแต่แบบขอฟ้าๆมาอีกสักอันนึงได้ไหมโอ้โห เรียบร้อย อันสุดท้ายนะครับสีฟ้าจริงนะแต่ว่าไม่ใช่อันที่เราต้องการเนาะอ่าอันนี้คือผลลัพธ์ของผมเนาะแปดสิบวงแล้วก็ได้แบบเออเป็น unique ปกติทั่วไปมาซึ่งพวกนี้ก็คือเกลือนะครับทุกคนราคาเนี่ยไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่เนาะถ้าจะดีจริงๆเนี่ยก็คือเราจะได้เป็น Dim Fragment เนาะแบบนั้นเนี่ยมันถึงจะคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็มาแนะนำอีกหนึ่งแนวทางเนาะในการหารายได้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับใครที่ยังไม่ทราบเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะส่วนใครที่ทราบอยู่แล้วก็ดูเพลินๆไปแล้วกันนะครับหรือถ้าใครมีข้อมูลที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ